Morning ค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Annett อาจจะดูแปลกตาไปบ้าง ตอนนี้ฉีดปากมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันแอบบวมอยู่แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำ One Day with me ค่ะ update ชีวิตการทำงานครบปีกว่าแล้วกับการเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จแล้ว ได้เวลาแต่งหน้าตอนนี้ก็คือ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านะคะ ต้องออกจากบ้านไม่เกิน แปดโมงครึ่งไม่งั้นคือสายจ้า ถึงออฟฟิศแล้วนะทุกคนวันนี้ถึงเช้าจ้าวันนี้ แปดโมงห้าสิบก็ถึงแล้วนะคะ ถือว่าไม่สายถือว่าทำเวลาได้ดีมากมากมาก พักเที่ยงแล้วทุกคนได้เวลาไปทานข้าวเที่ยงนะคะ ก็จะมีเวลาพักหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ต้องขึ้นไปทำงานต่อ ไปเดี๋ยวไปดูว่าไปกินอะไร กลับมาออฟฟิศแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้ว ได้เวลาทำงานต่อ อยู่ออฟฟิศก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือมุมเดิมๆนั่งอยู่คนเดียวตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนู้น ก็มันไม่ได้มีอะไรมากก็จะนั่งทำงานอย่างเงี้ยทั้งวันจนถึงหกโมงแล้วเดี๋ยว เราก็จะกลับบ้านตอนหกโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะทุกคนก็ได้เวลากลับบ้าน เย้ เฮ้ย
บิ๊กซีค่ะ
โอเค go home กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนก็เหนื่อยมากตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะคะ วันวันหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็คือทำงานในออฟฟิศเนาะเป็นสาวออฟฟิศ คือถึงจะเห็นหน้าเขาแบบเนี้ยหน้าเหมือนไม่ได้แต่งใช่ไหมเฮ้ยแต่จริงๆทุกคนก็แต่งนะก็แต่งอยู่เด้อไม่ใช่ว่าไม่แต่งขนาดนั้น ปกติถ้าถึงบ้านแล้วใช่ไหมก็จะไปเล่นกับแมวแมวอยู่ในห้องนอนนะคะ เก็บของนู่นนั่นนี่แต่วันเนี้ยเหนื่อยมากว่าจะล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็ไปนอนเลย เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะเหนื่อยมาหลายวันแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดต การล้างหน้าทาครีมกันดีกว่าก่อนนอนอะไรอย่างนี้เนาะหลังจากถึงบ้านแล้วจะล้างหน้าเลย เพราะว่าเผชิญอะไรมาเยอะมาก เพราะว่าตอนเช้าก็เดินไปขึ้นวินนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยทั้งไปและกลับคือฝุ่นมลภาวะคือแบบตูมตูมตูมเยอะมากค่ะ แล้วก็ใส่แมสนะคะ ใส่แมสแล้วก็จะชอบเป็นสิวอะไรเงี้ย แต่ช่วงเนี้ยไม่มีสิวนะ สังเกตว่าช่วงเนี้ยคือหน้าเนียนใสเวอร์เวอร์ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเช็ดหน้ากันก่อนดีกว่า ก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ Garnier Micellar Cleansing Water ตัวนี้นะคะ สูตรสีชมพู ตัวนี้ใช้มานานมากแล้วนะทุกคน ใช้มานานมากแล้วจริงๆ คือมันคือตัวเด็ดตัวดังเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยใช้อะ จากที่บอกว่าหน้าเหมือนไม่ได้แต่งใช่ป่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ว่าจริงๆแล้วอะ ฉันแต่งหน้าทุกคนรู้ ว่าฉันแต่งหน้านะคะ นี่แค่ข้างเดียวนะ นี่จ้ะ เห็นไหม หน้าเหมือนไม่ได้แต่งแต่แต่งดูดูสิ่งที่ออกมานี่แค่ข้างเดียวนะคะทุกคนเห็นไหมหูสะอาดเลย ดู คือบอกแล้วว่า หน้าเราแบบ สกปรกจริงๆอะกลับมาบ้านก็จะเช็ดอย่างเงี้ย เพราะว่า เวลาไปทำงานอะมันแบบ มันโดนอะไรแบบนี้เยอะนึกออกปะเพราะเอาจริงๆทุกคนน่ะ เชื่อว่าแบบโอ๊ยถ้าไปทำงานก็แต่งหน้าน้อยๆใช่ไหมกลับมาบ้านก็คือใช้โฟมล้างหน้า ล้างก็คือออกแล้ว เพราะว่าหนูอะแค่ทาครีมกันแดดเองพี่แบบแต่งหน้าทาครีมครีมกันแดดบางทีไม่ได้ทาอะไรเลยแค่ครีมกันแดดอะไรเงี้ย ใช้โฟมก็ล้างหมดแล้วพี่ จะบอกว่าไม่หมดนะเว้ย อันเนี้ยสะสมนะครีมกันแดดอะก็ต้องเช็ดออกให้หมดเหมือนกันทุกคน อยากจะเนี่ยดูดิยังไม่ไปถึงไหนเลยตามแล้ว ฉะนั้นการที่เราจะใช้ cleansing ก่อน ล้างหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะ พูดเลย และตัวที่แนะนำก็เป็นตัวนี้นะ Garnier Micellar ตัวนี้นะจ๊ะ ชอบมากเนี่ย ดูดิ เช็ดออกง่ายมาก แล้วแห้งแบบ หน้าไม่ได้แห้งตึงอะนึกออกว่าหน้ายังชุ่มชื้นอยู่ อันเนี้ยเป็นขวดที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เพราะว่าใช้ Garnier น่ะมาตลอดเลย หาซื้อง่ายไงนึกออกไหมแล้วมันดีด้วยอะคือถูกและดีแล้วใช้ง่ายคือรู้อยู่ว่าทางนี้อะถูกและดีซื้อใช้ตลอดจ้ะ ซูมดูกันเลย โอ้โห สะอาด อันนี้คือสะอาดเลย ถ้าเทียบกับตอนแรกที่แบบ ก็เหมือนจะสะอาดนะ เหมือนจะแบบ อืม ไม่ได้แต่งหน้าอะไร อืม ดูจ้า ให้ดูสำลีซะก่อน สำลีก็คือ ดูสิ ไม่ได้เลยอะ เห็นไหมทุกคน นี่ก็คือทำไมเราต้องใช้ไมเซล่าเช็ดหน้าก่อนที่เราจะไปใช้โฟมล้างหน้า ถ้าทุกคนไม่อยากเป็นสิวนะคะ ไม่อยากมีสิวต้องใช้นะคะ รู้ป่ะ พอได้ล้าง ล้างแบบนี้แล้วมันรู้สึกสดชื่นแบบสบายผิวทันทีเลย เอ้ย อันนี้ไม่ได้โม้นะ รู้สึกว่าความสกปรกหรือสิ่งที่เราเครียดที่เราไปเผชิญมาของวันเนี้ย เออ มันออกไปเลย มันรู้สึกแบบสบายผิวแบบ หืม จริงๆ รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำทาครีมน่าจะดีที่สุด มาแล้วทุกคนหลังจากที่อาบน้ำสระผมเลยจ้ะ ไอตัว Micellar Water นะคะทุกคนตัวนั้นอ่ะเขาจะมีอีกสองสูตรนะ จะเป็นสูตรสีฟ้ากับสีเหลือง สำหรับสูตรสีฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยคนที่เป็นสิวผิวมันต่างๆนะคะ คนที่เป็นสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยสูตรสีฟ้านะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผิวทุกสภาพผิวเลย จะช่วยเรื่องเอาเมคอัพตั้งแต่เมคอัพธรรมดาถึงติดทนมากๆเนี่ยออกหมดจดเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ก็เลือกใช้ตามสภาพผิวกันนะทุกคน ซึ่งแต่ละสูตรนะคะ มันจะมีหลายขนาดหลายสูตรมากทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงนี้แล้วกันนะว่าแบบสูตรใหญ่สูตรเล็กสูตรอะไรแล้วคือหาซื้อง่ายมากทุกคนตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป เซเว่นอีเลฟเว่นก็มี หรือถ้าใครไม่ออกจากบ้านเลยก็คือ Lazada Shopee ก็มีนะคะ ก็ดูเลยว่าอยากได้ไซส์ไหนราคาเท่าไหร่คือนางจะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่คือมีหมดอะบอกเลยว่าเช็ดหน้าสะอาดตอนนี้ลงบำรุงอะไรก็สบายใจเพราะว่าหน้าเราแบบสะอาดเกลี้ยงแล้วอะมันไม่ทับถมอะนึกออกปะมันไม่สะสมแล้วเหมือนแบบเราเปิดผิวเริ่มต้นใหม่ จะรู้สึกแบบสะอาดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเราได้บำรุงจริงๆมัวแต่เมามอย ลงน้ำตบไปแล้วนะทุกคน ปกติอะ night routine จริงๆเขาก็จะใช้เยอะแหละใช้หลายตัวแต่ว่าวันเนี้ยบะไม่ต้องวันนี้หรอกหลายๆช่วงหลายๆวันอะถ้าช่วงไหนที่แบบขี้เกียจหน่อยใช่ปะก็จะล้ำตบแล้วก็จะเป็น oil แบบนี้ oil เลย oil เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะใช้มาร์คเลยค่ะ ด้วยความแบบช่วงนี้เหนื่อยมากแบบไม่ไหวกับหลายขั้นตอนอะตัวสุดท้ายก็จะลงเป็น sleeping mask นะคะ จบ จบปึ้ง ตื่นมาหน้าเด้งฉ่ำเหมือนเดิม ไป ลงแบบอัดแน่นๆเลย ไม่ต้องกลัวเปลือง เป็นคนที่ชอบลงผิวหน้าแบบฉ่ำๆมากตอนนอน ประมาณนี้ทุกคนนี่คือการบำรุงผิว ก่อนนอนวันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนอย่าลืมที่จะล้างหน้ากันให้สะอาดมากๆนะคะ ยิ่งใครที่แบบเลขสามแล้วอย่างนี้นี่เลขสามแล้วนะคะ ก็พยายามดูแลผิวที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะได้แบบไม่ต้องไปหาหมอสิวแบบไปเข้าคอร์สต่างๆ คือแค่เรารักษาความสะอาดของผิวหน้าเราเนี่ย หน้าเราก็จะแบบว่าเด็กอ่อนเยาว์แล้วก็สุขภาพดีไปอย่างนี้ไปนานๆนะคะ แค่นี้แหละ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าหวังว่าหน้าและปากจะเข้าที่แล้วนะคะ เพราะว่า รอยจะได้ไม่กวนใจทุกคนเนาะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย